นำเสนอให้เพื่อนๆมาเห็นว่าเนี่ย ดับเบิลยู อาร์ นะครับของเรายังไปต่อได้ บางคนคือยังไม่รู้จริงๆ
คันนี้เป็นรถแข่งของทีมคือ ก็เริ่มตั้งแต่ step แรกเนี่ยเปลี่ยนกล่องตั้งแต่เริ่มแรกเปลี่ยนกล่องก็เริ่มพัฒนาคือก็ค่อยๆไล่ใส่ตัวนี้ปุ๊บแรงก็เอาตัวอื่นมาเสริมมันก็แรงเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่าเสริมปุ๊บมันไม่แรงเราก็ถอยหาตัวอื่นมาใส่ก็ใช้เวลาประมาณสองปี
อืมครับ อืม อืม
ปีนี้ถึงจะสำเร็จที่จะเหมือนกับยืน overall หรือที่หนึ่งหลายๆสนามที่ผ่านมาละ
โอ้สุดมาก
อืมสนามที่แปดเป็นไงล่ะ
สองปีนะตากว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้บอกเลยไม่ธรรมดา ผมพูดได้เลยว่าว่าคันนี้น่าจะแรงที่สุดในประเทศแล้ว
นี่ใช่ไหม
ได้ไหม
ก็ถ้าถ้าณตอนนี้เพราะมันมีอยู่คันเดียวที่ไปแข่งทั่วประเทศก็คันนี้ก็
เป็นคันนี้เลยนะที่ไปแข่งทั่วประเทศเลย
ครับ ยืนแป้นก็เจ็ดสนาม
เจ็ดสนาม
ถ้า ถ้ารวมสนามนี้ที่ได้ที่หนึ่งก็เป็นแปดสนามซ้อนที่ได้ที่หนึ่ง
ครับ
นี
แปดสนามซ้อนที่ได้ที่หนึ่งไหนอยู่ไหนฮะไหนไหนอยู่ข้างหลังแล้ว
่ อ่า
นี่
เป็นไงล่ะ
นี่ครับที่หนึ่ง อยากคุยกับอาจารย์อยากเจออาจารย์มากเพราะว่าอยากเจอแบบ ดับเบิลยู อาร์ ที่แรงที่สุดในประเทศผมว่าน่าจะเป็นคันนี้แหละส่วนคันที่เป็นที่สองก็เป็นของเราใช่ไหม
นะเพราะว่าเพิ่ง
ว้า
เพราะว่า
โมเมื่อกี้ใช่ป่ะโมมาแอบแอบ
เพิ่งโมมาเมื่อกี้หยิบติดมือเปิดเปิดเลย
อันนี้อันนี้คือทำเครื่องทำทุกอย่างแล้ว
ทำเครื่องทำทุกอย่างเลยครับช่วงล่างทำอะไรคือแบบทำเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะเลย
อ่า ใช่แต่ว่าอันนี้นี่ของเราคือจะเป็นแบบแค่ใส่กล่องถูกไหม
ใส่กล่องคือขี่สนุกขี่เล่นขี่มันใส่กล่องอย่างเดียว
อย่างเดียวเลย ก็คือเป็น step แรกนะเพื่อนๆอันนี้คือเป็น step แรกกล้าลองไหมเนี่ยกล้าขี่ไหมมีแรงอยู่ไหม
ก็ลองแต่แรงหมดแล้ว
แต่แรงหมดแล้ว นี่เป็นภาพสุดท้ายของตุ๊กตานะครับ
อ้าว ถุย
เอาดีๆนะ
เออ
อย่าถ้าหายไปนานครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราเรียกกู้ภัย
อายุเลยดิวอแอะแอะวอแอะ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 เร็วๆไป
ฟังเสียงดูดิ
มาแล้ว
โอ้ย
เอาซ้อนมาเอาตีเข้ามาเร็วไป
โอ้
ไปแล้วไป เดี๋ยวจะจูนให้ดู กล่องเดียวอยู่หมัดบอกเลย เป็นไงลุงมองหน้าทำไม
มองหน้าอะไรล่ะ
เออ
คือหลังจากผมเอารถนะครับเนี่ย ดับเบิลยู อาร์ แค่ใส่กล่อง นะติดกล่องไปแค่กล่องใบเดียวใช่ไหมเขาเรียกกล่องอะไรนะอี
ครับไปเดียว กล่อง E Full Stand Next ของ
ซี ยู
อี ซี ยู
ครับ
อ่า
ไปขี่ในสนามแบบจำรถตัวเองไม่ได้อะบอกเลยว่าขี่แบบ มันมากคือคือเราคือเราเป็นด้วยความเป็นมือใหม่ใช่ไหมตุ๊กตาเวลาเข้าเข้าแบงค์หรือเข้าอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ผมต้องเข้าแบบช้าแล้วออกเร็ว
อ่าฮะ
อ่าฮะ
คือเราเป็นอย่างนั้นเราไม่กล้าแบบแบบไม่กล้าเลี้ยงคันเร่งแบบมาเร็วๆแล้วเข้าศาสตร์เขาอย่างเขาแบบเราทำไม่ได้ไง
แบบ ไหลเข้า มืออาชีพอันนั้นมืออาชีพ
นั่นมืออาชีพใช่เราก็ต้องเข้าช้าแล้วออกเร็วแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดรถเดิมล่ะผมก็บอกว่าพอเราเข้าไปช้าหน่อยแต่เวลาออกอ่ะมันต้องใช้ วี เอ ไม่ไม่มีไม่เปิดใช่ไหมฮะ
ไม่เปิดเพราะรอบมันไม่ถึงคือมันดันไม่ได้ไง
พอรอบมันไม่ถึง ส่วนคันนี้เป็นไงตุ๊กตาไปลองมาเมื่อกี้
โหคือดีอะโอเวอร์มากโอเวอร์
เป็นไง เป็นไง อะไร
ใช่บิดยังไงก็ไป
ไม่ใช่รถนะเองเลยแหละโอเวอร์มาก <laughs> อาจารย์อันนี้คือเป็นรถแข่ง
รถแข่ง
คือแต่งแบบสุดไปเลย
สุดมันคันนี้เป็นรถแข่งของทีมคือ ก็เริ่มตั้งแต่ step แรกเนี่ยเปลี่ยนกล่องตั้งแต่เริ่มแรกเปลี่ยนกล่องก็เริ่มพัฒนาคือผมก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเข้าไปตุ้มเดียว
อืมครับ อืม
ใส่ตัวไหนไปมันจะแรงหรือ <laughs> ก็ค่อยๆไล่ใส่ตัวนี้ปุ๊บแรงก็เอาตัวอื่นมาเสริมมันก็แรงเพิ่มแต่ถ้าเกิดว่าเสริมปุ๊บมันไม่แรงเราก็ถอยหาตัวอื่นมาใส่ก็ใช้เวลาประมาณสองปีค้นกว่าจะเจอใช่ครับ
อืม อืม คันเนี้ยนะ จนกว่าจะจบ
จนกว่าปีนี้ถึงจะสำเร็จที่จะเหมือนกับยืน overall หรือที่หนึ่งหลายๆสนามที่ผ่านมาละ
โอ้สุดมาก
อืมขอเวลาสองเดือนที่สองวัน
สองวันเข้าโรงพยาบาล
ทำอะไร
เออขอเวลาสองวันทำได้แบบนี้เลย
<laughs> เข้าโรงพยาบาลไปไปเช็คสมองก่อนโอเคเรามาพูดถึง step การแต่งก่อนว่าอย่างกล่องเนี้ยมันอะไรยังไงเท่าไหร่ต้องเริ่มจากเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าผมยังแบบยังพูดง่ายๆคือเรายังไม่มีงบแบบขนาดเนี้ย
อ่าขอ basic basic
ถ้า
อ่าเริ่มเริ่มแต่งเนี่ยมันต้องยังไง
ถ้าไม่มี เริ่มแรกเลยคือมีกล่องหนึ่งใบ งบประมาณที่ห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อย
อืม
ครับ
คือเปลี่ยนรถคันหนึ่งไปเลยนะ
เปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยน character ของรถเป็นอีกคันหนึ่งทำให้มันแบบเฮ้ยเราอยากจะขี่มัน
อืม ใช่ใช่มันขี่สนุกขึ้นเยอะเลย
ครับมัน คือในในในห้าพันห้าเนี่ยผมจูนผมอะไรให้เรียบร้อยแล้ว คือ set up
อืม
อืม
ให้
คืออาจารย์เอิงด้วยด้วยการที่คิดมาตั้งสองปีเนี่ยคือคือ set up ให้เลยกับกล่องใบนี้นะ
รวม ใช่ครับ ผม ผมจะมี Data ทุกครั้งในการจูนเก็บไว้เป็นตารางหมดเลย คือจะเก็บเป็นข้อมูลแล้วคอยอัปเดตอัปเดตตลอดเวลาถ้ามันดีปุ๊บลูกค้าคนเก่า
อ๋อ ครับ
ที่บอกอยากอัปเดต
อืม
อัปเดตให้ฟรี
อ๋ออุ้ยอย่างนี้ดีจังเลยไม่ต้องเสียตังค์
อัปเดตให้ฟรีด้วย
ไม่ต้องเสียเสียแค่ครั้งแรก
นี่
เสียครั้งเดียว
จูนแต่รถใช่ไหมคะไม่จูนสมองคนบ้างเลย
<laughs>
จูนไม่ได้มัน error แล้วเนี่ย
เริ่มจูนไม่ได้แล้วเริ่มไม่
สงสัยจะเป็นอย่างนั้นเลยทีเดียวใช่
เออใช่ไหม อ่ะคราวนี้คือผมเห็นในในกลุ่ม ดับเบิลยู อาร์ ส่วนใหญ่ได้รถมาอันแรกคือเปลี่ยนท่อก่อนเลยเพื่อนๆคือเปลี่ยนท่อก่อนแล้วมันมีผลอะไรไหมแบบทำไมทำไมทำไมต้องใส่กล่องอ่ะทำไมแบบผมอยาก
อ๋อก็ ข้อเงียบไง เอออันนี้อยากทราบมากเลย
แรงอ่ะผมเปลี่ยนท่อก่อนเลยไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนท่อถ้าจริงๆแล้วอะดัง
อืม
ขับมันแต่ว่า
อืม
ที่เขาพูดกันในกลุ่มอะหัวคันเร่งหาย
หัวคันเร่งหายหมายความว่า
หัวคันเร่งหายคือยังไงคะ
หมายความว่าเราต้องบิดเยอะรถมันถึงจะไป เพราะว่าเปลี่ยนท่อปุ๊บท่อมันจะโล่ง
อ๋อ
ไอดีที่เข้าไปจากกล่องเดิมมันก็จ่ายเท่าเดิม
อืม ใช่ใช่
ซึ่งพอโล่งปุ๊บมันไม่มีแรงเราก็ต้องบวกเพิ่ม
บวกเพิ่มเปลืองน้ำมันขึ้นไปอีก
ถ้าจริงๆแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือเปลืองแน่นอน
ถูกไหม ก็เปลืองขึ้นไปอีก
อ๋อเปลี่ยนท่อ
คือดังแต่ท่อล้อไม่ค่อยหมุน
ดังแต่ท่อ ล้อไม่ค่อยหมุนแล้วก็ เกิดความสึกหรอ เพราะว่าเขาจูนมาให้มันพอดีปุ๊บก็กลายมาเป็นเหมือนร้อนขึ้น
ครับ
การสึกหรอมันก็เยอะ
อืม จากรถเดิมไปเปลี่ยนท่อนี่ถือว่ามีผล
อืม
ใช่ครับ
กว่า
มีมีผลตรงเราอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยขับมันเสียงมันเล้าไงเสียง
เสียง
อ่าฮะ
มันเล้า
มันเล้าได้แค่เล้าเออ
อ่าอ่าอ่า
ปุ๊บปุ๊บ
เออ
อ่าได้แค่แล้ว
แต่รถไม่ค่อยไป
อ่า
สังเกตง่ายๆเลยมันมันจะประมาณนั้น
ครับ
อย่างไงนั่นเอง
ก็คือใส่ step ที่อาจารย์แนะนำคือใส่กล่องก่อนนะเพื่อนใส่ใส่กล่องก่อนแล้วตามด้วยอะไรฮะ step สองต่อไปอะไรอาจารย์ถ้าผมจะแต่งต่อเนี่ยผมทำอะไรต่อ
ก็เปลี่ยนท่อได้ละ
อ๋อใส่แล้วต้องจูนเพิ่มเปลี่ยนใหม่ไหม
อ๋อ
อ่าเรามีกล่องแล้วคราวนี้เราจะทำอะไรกับตัวนี้ก็ได้ละ เพิ่มไฟ
อ๋อ
เพิ่มน้ำมัน ตั้งเดินเบาตั้งรอบตั้งอะไรคือแบบมีลิ้นเร่งมามีแคมมีเคิมเลยกล่องบนนี้ตัวเนี้ยเอาอยู่หมด
อ๋
คือ start up แค่กล่องใบเดียวที่เหลือก็
อ แล้วผมทำเองได้ไหมสมมติผมเป็นผมไม่ได้อยู่อาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์อยู่
สามารถส่งมาได้แล้วก็บอกผมได้ว่า ทำอะไรไปบ้าง
ผมไปใส่ท่อมาอย่างเงี้ย
ใช่ ผมก็ นิดนึงอะไรแบบเนี้ย
อ๋อผมต้องส่งกล่องคืนให้อาจารย์เหรอครับถูกไหม
ใช่ส่งส่งกลับมาแล้วผมก็มีมีเหมือนที่ผมบอกว่ามีไฟล์อยู่ผมก็ทำไฟล์ให้
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ทำให้ใหม่จะได้
ใหม่
อ๋อครับ
แรง
เพราะว่ารถในทีมผมมันจะมันจะมีรถแข่งรถ
อ๋อ
สำรองรถแข่งแล้วรถซ้อมมีสามคัน
อ๋อก็มีอีกสามคันตาม step นั้น
ๆอืม
ใช่ครับ
อ๋อก็คือแต่ละกล่องก็ใส่กล่องเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าแค่ปรับจูนไม่เหมือนกันอีก
ใช่ ไม่เหมือนครับ
ผมใส่ใส่ท่อแล้วถัดต่อไปเป็นอะไรครับอาจารย์
อ่า
ถ้าเกิดว่า
ถ้าอยาก step ต่อไป
อีกนิดนึง camshaft
camshaft เท่าไหร่ฮะอาจารย์
ครับ camshaft อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย
camshaft อีกหนึ่งพันห้าลูกตาเบิกตังค์หน่อยพันห้า
ครับ
มุดอะไรมุดดูอะไรเนี่ย
อย่าปล่อยเลยย่างผมสิ
เดี๋ยว ยังไม่ทันได้ปล่อย
หาที่ปล่อยยางแล้ว
โอ้ย
เลย
ยังไม่ทันอะไรเลย
ไม่อะไรปล่อยลมซะแล้วแบบ เด็กๆนี่ซนแน่เลยเนี่ย
ไม่โซนเป็นคนเรียบร้อยผ้าขาวไหม
นะ step ต่อไปคือพันห้า
ครับผม
cam
แคม
step ต่อไป
ลิ้นเร่ง
ลิ้นเด้ง
ลิ้นเร่ง
ลิ้นเร่งคือลิ้นเร่งของเดิมมันจะสามสิบมิลนะ
อืม
เราเพิ่มให้เป็นสามสิบสี่มิล
สามสิบสี่มิล
อากาศเข้าเยอะเพราะมีแคมละ
อันนี้เท่าไหร่นะผมถามราคายัง
ประมาณ สี่พันห้าร้อย
อืม
ผมสั่งให้โรงงานที่เขาทำเป็นโออีเอ็ม
อืม เขาติดตั้งอยู่เก้าพัน
ให้เลย
จัดไปเลย
เก้าพันบวกอีกพันห้าหนึ่งหมื่นห้าร้อย
ครับจะไม่จะไม่มีแบรนด์เหมือนที่มาเลหรืออินโดขายผมสั่งเองเลย
อ๋อโอเคสี่แล้วอันที่ห้าล่ะถ้าเกิดอยากจะแรงขึ้นไปอีก
ครับผม อันที่ห้า
step นี้
เพิ่ม ซี ซี
เพิ่มสี่สี่คือต้องยุ่งกับเครื่องแล้วถูกไหม
เพิ่มสี่สี่
ใช่ครับต้องไปที่เครื่องละ
โอ้ถ้าเกิด
อืม
step ที่ห้าเนี่ยครับคือต้องไปที่เครื่องแล้วนะเพื่อนๆ
อ๋อคือต้องไปที่เครื่องแล้วนะคะเพื่อนๆ
คือนี่คือสุดแล้ว ถ้าเกิดเราไม่อยากยุ่งกับเครื่องไม่ใช่ไม่
คือใช่ เอ้า
อย่าสิตกใจ
จะไปที่เครื่องแล้ว
ก็เขาบอกว่าถ้าถ้าอยาก
นี่เขารถแข่งแล้วไปยุ่งกับเขาไม่ได้เลย
เปิด เปิดเปิดจะเติมน้ำมันเครื่องให้แล้ว
ก็อยากให้แรงขึ้นคือต้องไปที่เครื่องแล้ว
นี่อาจารย์ระแวงมากเลย ไม่ได้ห่วงอะไรนะห่วงรถเขาอย่างเดียวรถรถรถแข่งนะปกติอาจารย์เขาจะไม่ให้มายุ่งอะไรกับพวกนี้ใช่ไหมครับเป็นเรื่องปกติแล้วอะ
รถ รถแข่งมันมันถือว่าเป็นความลับ
อ๋อทุกอย่างเป็นความลับ
อ๋อ
เป็นความลับแล้วก็เหมือน
ใช่
อืม
คนทั่วไปที่จะมาขี่ผมก็ไม่ให้ขี่เพราะว่าบางคนเขา ไม่รู้จักไม่ไม่รู้จักรถบางทีขี่เปิดคันเร่งหรือว่าสตาร์ทอะไรผิดพลาดแบบเนี้ยมันเกิดความเสียหาย
ครับ
เมื่อกี้ใจหายวาร์ปเลยใช่ไหมคะ
ใจหายวับ
ตอนตุ๊กตาทำแบบ
ผมทำใจมาตั้งนานแล้ว
<laughs> ใจตั้งแต่จะให้ลูกตาขี่แล้วว่างั้น
ไม่เป็นไรตุ๊กตารักษาลูกมาดี
เอ้ยแต่ที่ห้าต่อไปเราเรายุ่งกับเครื่อง
อืม
ใช่ครับเปลี่ยนเปลี่ยนลูกสูบให้มันใหญ่ขึ้นแต่ว่าวาล์วเดิมยังเป็นวาล์วเดิม
ยังเป็นวาล์วเดิมอ่าอันนี้เท่าไหร่
ครับผม อ่า
step ต่อไป step ที่ห้าเท่าไหร่ละ
เห็นข้างในแล้วด้วย
ชุดคิดตัวนี้อยู่ประมาณ หกพันห้า หกพันห้าหมายความว่าผม
เนี่ยนะคะ
อย่าเพิ่ง
ไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับเขาให้เขาอธิบายก่อน
ไม่คือ อ่านอ่านตามภาพ
อ๋อ
ใช่คืออาจารย์บอกทีละอย่างตุ๊กตาก็เลยไล่ดูทีละอย่าง
เดี๋ยวรอเราไป insert ทีหลังก็ได้
อ่า
อ่ะ
คือ
อาจารย์ไม่มีไม่มีสมาธิแล้วอาจารย์แบบคุยกับเรานะแต่ตามองมองหมดเฮ้ยยุ่งกับรถแข่งกูแท้
มันจะเป็นชุดคิดที่ที่ที่ผมสั่งเข้ามาแต่
อ๋อ
เคยมีสั่งชุดคิดจากผมไปเหมือนกันแต่เอาไปประกอบปุ๊บมันมีปัญหา ซึ่ง
อืม
ถ้าจริงๆแล้วปัญหาพวกนั้นมันเป็นความลับของผมไงที่เป็นความลับที่ในการทำรถ
ความลับอาจารย์เยอะจังเลยเนาะ
เออแต่บอกเกือบหมดแล้วนะ
อาจารย์ความลับเยอะเออ
เออมันไม่ใช่ความลับแล้ว
ผมโดนมาเยอะไง
<laughs> ความลับอีกแล้ว
โดนโดนมาเยอะ
โดนมาเยอะ
คือ
อ่ะ
เออ
ทุกคนอาจจะแบบเอามาใส่ได้เลยแต่จริงๆไม่ได้ส่วนมากที่ซื้อมาประกอบปุ๊บน้ำดันหมด
อ
ผมก็ต้อืงผมซื้อมาใส่เองก็ไม่ได้ต้องให้อาจารย์ใส่ให้ว่างั้น
ม
อ่าถ้าถ้าช่างถ้าช่างรู้หรือว่าเขาไปเจอเขาอาจจะอาจจะทำได้แต่ว่านานกว่าจะเจอ
ถ้าเริ่มยุ่งกับเครื่องเนี่ย
เพราะมันจะใช้ไปสักประมาณพันกิโลอะไรแบบนี้มันเริ่มดันละ
อืม ก็คือจะให้ดีเนี่ยถ้ายุ่งกับเครื่องเนี่ยส่งให้ส่งรถให้อาจารย์ง่ายกว่าถูกไหม
ผมที่ผมทำคือผมรับผิดชอบ
อืม
อ๋อ
ค่ะนี่มีประกันให้ด้วยหนึ่งปี
คือ ประกันประ
ถามก่อนถามก่อน
ประกันประกัน
<laughs> น่าเห็น
ประกันเท่าไหร่ฮะ
เพราะว่า
ไหม
ประกันกี่ปี
ประกันหนึ่งปีเนี้ยเพราะว่า
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งคนที่ผมเคยเคยทำของพี่ที่ที่ชายที่อยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
เขาทำตั้งแต่แรกเริ่มเลยตอนนี้เขาขี่ไปประมาณหมื่นห้าแล้ว
หมื่นห้าแล้ว
หมื่นห้าพันกิโล
ครับ
รถก็ยังปกติเลย
อืม
ว้าว
แต่อยู่ในเงื่อนไขที่ผมแนะนำว่าใช้น้ำมันเครื่องดีรันอินให้ถึง
อืมอืม
แล้วก็ดูแลเหมือนเช็คอะไรพวกนี้เปลี่ยนเปลี่ยน ตามวงรอบ
ว้าว
ครับทุกอย่างมันต้อง สัมพันธ์กันนั่นแหละอ่า
สัมพันธ์ครับ บางคนทำรถหลักแสนเติมน้ำมันเครื่องหลักร้อยแบบนี้มันโอ้มันไม่ไม่ใช่ไง
เออ บางคนความคิดใหม่ๆแบบเอ้ยฉันเปลี่ยนบ่อยๆเอาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ครับเนื้อฟิล์มมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเนื้อฟิล์มพวกพวกเนี้ยน้ำมันแพงเนื้อฟิล์มมันปกป้องดีปกป้องดี
ใช่ หลายคนเข้าใจว่าใช้น้ำมันถูกก็จริงแต่ฉันเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยนะครับเพื่อนๆ
ไม่ได้ช่วยครับ
ยิ่งยิ่งรถทำเนี่ยยิ่งต้องต้องถึงน้ำมันต้องถึงนะน้ำมันเครื่องต้องถึงจริง
หรอ ไม่เหมือนตุ๊กตาเลยถ้าไม่ข้นไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อะไร อะไรไม่ข้นไม่เปลี่ยน
น้ำมันเครื่องไง
อ๋อรอดูเอาว่ามันข้นเรียงโอ้มาเปิดดู
เออเออนั่นแหละ
เฮ้ยดีเนาะนี่ความคิดใหม่นะเพื่อนๆอ่าลูกตาอยากรู้ step ที่อะไร step ต่อไป step ที่
step ที่หกเลยค่ะ
step ที่หกอะไรฮะ
คน
ทำฝา
ทำฟ้าอะไร
วาล์วโต
ทำฝาวาล์วโตขึ้นอีก
ครับผม
ในวัดตัวหนูไม่รู้จัก
มันต้องใช้สายตาทิพย์เพื่อจะดูข้างในแล้ว
มันอยู่ข้างใน
อ๋อ
ไหนทำทำตาทำตาโตสิ
อ้าวเหมือนเลยวาล์วโตกับตาโตนี่ใกล้เคียงกัน
ไม่เห็นเลย
วาล์วโตอ่ะเหมือนจะมีสาระแต่ก็เริ่มเริ่มพาออกไปนอกสาระอีก
ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะหมั่นไส้แล้วนะ
อาจารย์แล้วเริ่มงงแล้วกูจะอธิบายอะไรให้เขาเข้าใจดิเอาวาล์วโตนี่ประมาณอีกครบอีกเท่าไหร่
ไม่มีของมาผมจัดให้ให้หมดก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันถึงหมื่นแล้วแต่ว่าความความโตของของเนี้ยคือทุกคนบอกเฮ้ยทำไมซื้อมาไม่กี่พันแบบเนี้ยแต่มันมีกรรมกรรมวิธีคือเอามาแล้วมันใช้ไม่ได้ผมต้องเอามาทำใหม่หมดเลย
เจ็ดพันถึงหมื่น อืม อ๋อ
อืม
มัน
ความลับความลับอีกแล้วฮะ
ความลับอีกแล้วใช่ใช่
เป็นความลับที่เขาวิจัยมาสองปีเขาต้อง
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้คือจบเลยใช่ไหมนี่คือเป็นคันนี้เลยปะ
เป็นคันนี้เลยครับ
นี่คือทั้งหมดที่พูดมาหก step นะครับเพื่อนๆก็คือคันนี้เลย
ครับ
นะครับถ้า step แรกก็แบบนี้ใส่กล่องก็ยังขี่ได้สนุก
สนุกแน่นอน
เออเปลี่ยนแค่ท่ออีกใบหนึ่งก็จบ step นี้รวมรวมรวมเท่าไหร่ผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าถ้าถ้ารวมแล้วอา step ผมแบบไม่ยุ่งกับเครื่องเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะอาจารย์
ครับ ก็มีกล่อง ห้าพันห้าร้อย
กล่องห้าพันห้า
ท่อแล้วแต่เราจะเลือก
อ่า
อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน
ครับ
แล้วก็แคม
ท่อนี่อะไรก็ได้ใช่ไหมท่อท่อสำนงสำเนาผมเห็นเขาใส่กัน
ท่ออะไรก็ได้ คือตอนนี้ท่อแท้ไม่มีในเมืองไทย
เออใช่ไม่มี
ก็สำเนาได้เลยผมก็จะจูนให้เข้ากับท่อใบนั้น
อ๋อจูนให้เข้ากับท่อใบนั้นได้เลยถือว่าเพียงพอไหมสำหรับแบบเข้าป่า
ครับ เข้าป่าเพียงพอเลยครับ
อ
สอง step นี้นะ
ืม
คือจบเลย
เพียงพอครับ
คือเข้าป่าตุ๊กตาไม่ต้องนั่งนั่งเฮ้ยทำไมเดินเข้าไปได้แล้วกูไม่ไปวะอย่างนี้ใช่ไหม
เออทีนี้สบายๆเลย
อ๋ออย่างนี้สบายเลยใช่ไหม
แต่งแบบสองสอง step นี้จบเลยแต่ถ้าหก step นี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะอาจารย์สรุปให้หน่อย
หก
ถ้าหก step มันจะเป็นคันเนี้ย
ถ้าเป็นคันนี้อยู่ประมาณ สามหมื่นห้า
อืม
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ใช้เวลาทำนานไหมหมายถึงว่าทั้ง
ผมใช้เวลา
ถ้าส่งขนรถไปหาอาจารย์เนี่ยผมแบบมีคนบอกว่า
วันหนึ่ง หูเก่งจังเลยอาจารย์
มัน ต้องแจ้งผมล่วงหน้าผมจะเตรียม part ไว้
อ๋อต้องเตรียม
สามวันเสร็จ
สามวันเสร็จคือออกมาเป็นรถแข่งเลย
อ๋อ
ครับผม
สามหมื่นห้า
ครับ
ส่งรถไปที่อาจารย์
ครับ
นะครับ
แต่มันจะมี step ด้อยกว่านั้นคือเลือกไม่ต้องเอาฝาสูบคือขี่ทั่วไปไม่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 ถึงว่าต้องแข่งขันจ๋าอะไรแบบเนี้ยมันก็
อ๋อ
ตัดลงไปอีกเกือบหมื่น
อ๋อก็ลงไปอีก
ก็เหลือเหลือสองหมื่นห้าแบบเนี้ยคือสองหมื่นห้านี่คือแบบมันเร้าใจละ
มันกว่าคันไอ้ step แรกอยู่อีก
มันแน่นอนครับ
มันแน่นอนแล้ว
ก็รถ
แล้วเหนียวกว่าไหมอะไรอะไรเหนียวสุดหนึ่งสองสาม step สามสามอันเนี้ย
อ่าผมทำผมการันตีว่าเหนียวทุก step ที่ผมทำ
เหนียวทุก step ด้วย
ครับ
เจ้าเจ้า
เพราะว่าคันนี้ตั้งแต่ออกมา
อ่า ครับ
สองปีละมันยังไม่เคยพังคาสนามเลย
ยังไม่เคยพังคาสนามครับ
อ๋อยังไม่เคยขาดครึ่งขาดครึ่ง
ครับเดี๋ยว
ไม่ใช่ นักแข่งคงจะแบบบินเลยนะ ขี่ไปแล้วพังตายหรือว่าเครื่องระเบิดเนี่ยไม่เคย
งั้นวางใจงั้นยืมหน่อยนะ
<laughs> ยืมเข้าป่า
เอาไปไหนอะครับ
เอาขึ้นขาตัดได้ไหม
ผมว่าเดินดีกว่านะ
อืมเดินแบบนี้ไม่เดิน
นะวันนี้เราก็เลยพานำเสนอให้เพื่อนๆมาเห็นว่าเนี่ย ดับเบิลยู อาร์ นะครับของเรายังไปต่อได้ไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยฉันไม่ขี่แล้วฉันรู้สึกแบบเปลี่ยนท่อแล้วรู้สึกเฮ้ยฉันไม่ยังไม่โดนไม่โดนบางคนคือยังไม่รู้จริงๆพอเรามารู้ว่าแบบ step ต่อมันมี step ที่แบบสามารถเดินต่อไปได้ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาอย่างของอาจารย์เอิญนี่คือแบบผมก็ตามของอาจารย์เอิญมาสักพักละว่าแบบโหอาจารย์แต่งแบบแรงมากแล้วก็ไปไล่บี้กับรุ่นใหญ่ๆได้ไปไล่เก็บ
ครับ
ตัวใหญ่ๆอย่างแบบแบรนด์อื่นที่แบบเขาก็แบบสองร้อยห้าสิบสาม
อืม ไม่ชกดุ้ง
สามร้อย
ร้อย อาจารย์ไปไล่เก็บเขาไปหมดเลยอะ ผมนี่แบบอึ้งอะแล้วก็แบบเอ้ยมันไม่ใช่แล้ว ดับเบิลยู อาร์ มันแต่งแรงได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดูครับหนึ่ง สอง สามที่อาจารย์บอกก็จะมี สามหมื่นห้าพัน คือสูงสุดเลยเป็นนักเป็นรถแข่งเลยสองหมื่นห้าพัน
ครับ ครับ
ย่อมลงมา
ครับ
ถ้าไม่อยาก
แล้วก็ step ที่ผม
อันนี้ก็ประมาณ รวมๆแล้วก็ประมาณหมื่นนิด
ห้าพันกว่าอะไรหมื่นนี้
ประมาณไม่ถึงหมื่นก็มีเนาะอยู่ที่ท่อเลือกที่ท่อแล้วกันกล่องก็
ใช่ก็
ห้าพันห้าร้อย
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็เลือกท่อเลือกเอาก็ เจ็ดพัน
ก็ไม่ถึง
เจ็ดพันห้าร้อย ก็ไม่ถึงหมื่นนะคือแรงแล้วก็เปลี่ยนรถเปลี่ยน character รถไปเลยนะครับก็ลองฝากด้วยแล้วก็อาจารย์ถ้าเกิดจะติดต่ออาจารย์นี่ยังไงนะฮะ
ก็เข้าไปที่เพจ
เพจ
อาร์ แอนด์ ดี Tech
อาร์ แอนด์ ดี Tech Shop นะครับ
ครับผม
อ่า
โอ้โหสุดยอด
หรือติดต่อมาหาตุ๊กตาก็ได้ตุ๊กตาไปกดราคาให้
แน่แน่
ผ่านเขาเรียกว่าผ่านโบรกเกอร์ผ่าน
ผ่าน
เออ
โบรกเกอร์
ใช
ผ่านผ่านผ่านทุกตานี่แพงทุกอันเลยบอก
่
นางบวกตลอดนะนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์เอิญ อาร์ ที อาร์ แอนด์ ดี
เช็ค
Shop Tech Shop นะ
เช็คครับครับ
อ่า
ที่มาให้ข้อมูลการแต่งรถทั้งสองแบบของแบบอย่างที่เห็นเห็นเนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้กับพวกเรานะครับวันนี้เราก็เหนื่อยกันมากหลังจากที่ไปแข่งกันมานะตุ๊กตาใช่ไหม
ใช่
<laughs> ก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณหลายๆหลายๆท่านหลายๆคนที่เดี๋ยวจะขึ้นโลโก้ไว้ในการที่แบบว่ามาสนับสนุนพวกเราให้เราได้มาแข่งครั้งแรกในงานนี้นะจ๊ะขอบคุณด้วยครับอาจารย์ครับขอบคุณมากคร
ค่ะ
ครับสวัสดีครั
ขอบคุณค
ับ
บสวัสดีครั่
ะ
ครับเอาตุ๊กตาฝาก
บ
channel หน่อย
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
โอเค
บ๊ายบา
พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ย พี่ไปแล้วนะ เอาไปแล้วนะ